ครับวันนี้มาดูเรื่องของการแต่งดอกของสวนพี่มนตรีครับเอ่อว่าพี่มนตรีเนี่ยมีการวางแผนในการจัดการระยะดอกยังไงในเรื่องในเรื่องของการแต่งครับ แล้วก็เพื่อให้ เอ่อสอดคล้องกับการไว้ผลผลิต ในปีฤดูกาลนี้นะครับต้นนี้อายุกี่ปีครับพี่
ต้นนี้อายุสิบแปดปีแล้วครับ
ทุเรียนต้นนี้อายุสิบแปดปีนะครับ ก็ดูโครงสร้างกิ่งก็ยังสมบูรณ์ต้นใหญ่ดีทีนี้พี่วางแผนยังไงบ้างครับ ในตอนนี้
ตอนนี้ก็พยายามแต่งดอกให้เหลือในรุ่นเดียวกันให้หมดบนสันกิ่งเอาออก ให้เหลือแต่ท้องกิ่ง แล้วก็หากดอกมันมากเกินไปก็ ให้เว้นเป็นช่วงบ้างนะครับเวลาเรา อ่ามันมันจะไม่เป็นที่ของ แมลงมาซ่อนอยู่ คือการเรา เราดูแลในการฉีดพ่นเพื่อบำรุงอะไรก็ง่ายนะครับ
ครับ
แต่งดอกก็เอาปลายกิ่งออกผมจะแบ่งกิ่งเป็นเป็นสามส่วน
อันนี้ก็ อันนี้ปลายกิ่งไม่มีแล้วนะครับหมดเลย
ครับ
พี่มนตรีอธิบายเลยครับว่าแบ่งกิ่งไง
จะแบ่งกิ่งเป็นสามส่วน เอาช่วงปลายออก แล้วก็เอาดอกไว้ช่วงกลาง โคนต้นโคนกิ่งกิ่งที่ติดโคนต้นผมเอาออกนะครับเวลาเราขึ้นข้างบนนี่มันจะง่ายมันจะไม่ชนหลังคนเหนือนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ให้น้ำให้น้ำเยอะให้น้ำให้ทุกวัน
โอเค
วันหนึ่งก็เป็นชั่วโมงครับ
นี่ก็ นี่ ตอนนี้ช่วงนี้วันละชั่วโมงเนาะเพราะว่าอากาศร้อนมากๆลมแรงด้วย
อากาศร้อนมากลมก็แรงด้วยครับ ลมแรงทำให้ดินมันแห้งเร็วก็เพิ่มน้ำขึ้นมา
ต้นนี้พี่ตั้งใจจะไว้กี่ลูกครับ
กิ่งเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสามนิ้วสี่นิ้วผมก็ไว้ประมาณสามลูกจะได้สมบูรณ์
แต่ว่ากิ่งนี้ตั้งใจว่าจะไว้สักสามลูก
ครับไม่เกินสี่ลูก
สามถึงสี่ลูกนะ
ครับ
ก็พี่ดูที่ขนาดของกิ่งด้วย
ครับ
แล้วก็ดูเรื่องของ
ดูดูใบด้วย
ใบ แล้วมาดูใบ
ว่ากิ่งไหนใบสมบูรณ์ก็ได้อยู่ เหมือนใบขนาดนี้ก็ได้อยู่สามลูกสบาย
สบายๆนะพี่สามลูก
ครับเพราะเพราะใบสมบูรณ์ใบใหญ่ดี
นี่นะครับก็เห็นใบใบก็มีความเขียวเข้มแล้วก็หนาเป็นรอนคลื่นนะครับ
ต้นนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณเจ็ดสิบลูก
ต้นนี้สัก
ประมาณหกสิบเจ็ดสิบลูกประมาณนี้ไม่เกินครับ
เจ็ดสิบลูก พอดีต้นไม่ไม่หนักเกินไป
ไม่หนักเกินไปครับปีหน้าทุเรียนก็ไม่โทรม จะได้เป็นแบบเสมอทั้งทุกปี
อันนี้พี่แต่ง ปลายกิ่งออกดอกรุ่นนี้พี่คิดว่าน่าจะบาน ไม่เกินกี่วันครับดอกรุ่นเดียวกันเนี่ยจะเป็นรุ่นเดียวกันหมดแล้วนะครับนี่
ครับ น่าจะไม่เกินเจ็ดวันครับ หากว่าเราแต่งดอกเป็นรุ่นเดียวกันหมด เจ็ดวันน่าจะบานหมดทั้งช่อ โดยประมาณ
กิ่งนี้คิดว่ากิ่งนี้เนี่ย เจ็ดวันน่าจะบานหมด ทุกช่อทุกดอก ก็อันนี้น่าจะไว้สักสามถึงสี่อาจจะไว้ตรงนี้ ตรงนี้หนึ่งกลางกิ่งหนึ่งลูก
คือหากหากว่าเป็นไปได้ก็คือไว้ไว้ไล่ไปเลยครับ
อ๋อจากกลุ่มนี้กลุ่มนี้หนึ่งไว้ผลไว้ผลกลุ่มนี้
ครับ
ไว้ผลกลุ่มนี้นะครับไว้กลุ่มนี้นะครับแล้วก็ไว้กลุ่มนี้ก็ประมาณสี่ลูก หนึ่งสองสามสี่ ไว้กลุ่มนี้ โอเค
ตอนแรกเราต้องไว้ไว้เผื่อไว้ด้วยว่าเผื่อว่าอาหารเหลือเนี่ย ทุเรียนมันจะเป็นจัมโบ้เราก็ต้องเผื่อไว้ก่อนแล้วเราค่อยแต่ง ผลมันออก แต่งผลก็ผมจะแต่งประมาณสองสองครั้ง
แล้วที่ผ่านมามีปัญหาอะไรพี่เราเห็นแต่เรื่องดีๆเผื่อใครมาเห็นไอ้มีปัญหาอะไรไหมยังไงแนะนำอะไรให้สมาชิกเพิ่มเติมไหมครับ
ก็มีปัญหาว่าดอกถ้าหากว่าเราแต่งเร็วเกินเนี่ยมันจะออกรุ่นหลังซ้อนมาอีกสองรุ่นสามรุ่นอาจจะว่าอาหารเหลือก็ก็อาจเป็นไปได้นะครับ หากเป็นไปได้ก็น่าจะแต่งดอกก็อยู่ในประมาณกระดุมหรือว่ามะเขือพวงเล็กน่าจะดีครับ
อย่าให้เกินมะเขือพวงเล็กกำลังดีแต่ให้อยู่ในช่วงนี้กำลังดี
ครับ ครับ ครับ
อันนี้เป็นประสบการณ์ของพี่มนตรีนะครับที่ แต่งดอกเร็วไป
ครับ
ไหลมาไม่หยุดนะนี่นี่ผมเพิ่งเพิ่งเกี่ยวออกไปนะครับจริงๆมีหลายหลายช่อหลายหลายช่อดอกเลยเดี๋ยวเราได้มาตามกันต่อในช่วงของ ช่วงดอกบานแล้วกันนะว่าส่วนนี้จะที่เราแต่งไว้เนี่ยจะบานทั้งหมดเจ็ดวันจริงไหมเนาะถ้าบานพร้อมกันหมดเจ็ดวันหัวดอกท้ายดอกห่างกันไม่เกินเจ็ดวันก็จะแก้ไขปัญหาทุเรียนอ่อนได้ นะครับจะง่ายต่อการจัดการ ไปดูชมบรรยากาศต้น ต้นนี้นะครับ ย้อนแสงนิดนึง ก็ถือว่าใบยังดีแต่ยอดจะไม่ค่อยมีใบนะครับเพราะว่าโดนลม ทีนี้ลมแรงด้วย
ทุเรียนต้นภูเขาส่วนส่วนมากจะโดนลมแบบนี้ครับทุกปี
เป็นส่วนของ
ลมจะตีใบช้ำหมด
แต่ก็ถือว่าใบยังโอเคนะพี่ ยังดีเลย ก็เดี๋ยวมาดูอีกครั้งคือช่วงดอกบานนะครับว่ามาดูการปัดดอกด้วยติดตามครับกลางคืนเนาะ ต้นนี้นี่ควบคุมคุณภาพเลยนะครับจนถึงเก็บเกี่ยวครับขอบคุณครับ อ๋อบรรยายพี่
อันนี้ เลี้ยงผึ้งผึ้งโพรงโพรงโพรงไทย เอาไว้ผสมดอกทุเรียนช่วย ช่วยสำหรับกิ่งที่สูงๆที่เราผสมเกสรไม่ถึง ผึ้งพวกนี้ก็ช่วยเราได้ดีครับ
A few moments later.
แล้วอีกอย่างหนึ่ง
เลี้ยงเลี้ยงยากไหมพี่
ผลพลอยได้ เลี้ยงไม่ยากครับ
Run.
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย